กราบสวัสดีเราโจรสลัดเราเจ็ดเทพโจรสลัดเราพลเรือเอกเราเผ่ามังกรฟ้าเราเผ่ามนุษย์เนี่ยเราคนยักษ์และเราคูจาและราชาโจรสลัดกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วในช่อง DeWW X300 และวันนี้เราก็อยู่กันใน map One Piece Legendary กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟวีนะครับวันนี้อาจจะแปลกหน่อยมาอยู่ในเซิร์ฟวีนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมจะมาแจกผลให้น้องๆที่อยู่ใน Discord นะครับที่ผมได้บอกไปเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับสำหรับใครที่ดูไลฟ์ผมเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับก็จะรู้นะว่าผมบอกว่าผมจะแจกผลนะครับ ผมจะแจกผลให้น้องๆใน Discord นะครับผมแล้วใครที่ยังไม่เข้า Discord รีบไปเข้าเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพราะว่าใน Discord เนี่ยผมมีผลแจกให้น้องๆใน Discord เยอะมากกว่า ตามเซิร์ฟอีกนะครับผมไปเข้า Discord กันนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปเรียกน้องๆมาก่อนนะครับผม มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการซ่อนผลให้น้องเขามาหาแล้วกันนะครับน้องคนนี้นะ EEGS นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็น ผล1 2 3เอาผลอะไรดีวะผมคิดว่าน่าจะเอาเลข คนแรกนี่ให้พิษไปเลย <laughs> คนแรกให้พิษไปเลยคนแรกให้พิษไปเลยเดี๋ยวผมจะไปซ่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปซ่อนที่แบบเนียนๆหน่อยแล้วกันนะเอาเป็น ตรงไหนดี เดี๋ยวผมหาที่ซ่อนแป๊บนะ ขอตรงนี้แล้วกันขอตรงนี้เดี๋ยวผมไปซ่อนตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้นะน่าจะเนียนอยู่น่าจะเนียนอยู่ปึ๊บผมจะซ่อนไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกน้องเขามาหานะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเรียกน้องเขามาหาแป๊บนึงนะมาครับผมได้เรียกน้องเขามาหาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์โกให้น้องเขาได้หาเลยนะโอเค มาดูกันนะครับว่าน้องเขาจะหาเจอหรือเปล่านะครับ เฮ้ยทำไมเจอไวจังวะเฮ้ยไม่แอบดูปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่แอบดูปะเนี่ยโอเคแอบดูปะเนี่ย แอบดูปะเนี่ย มาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคนะครับคนแรกนะครับวันนี้นะครับก็เป็นของอีนะครับที่ได้ไปนะครับผมอาจจะถ่ายรูปก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค มา เก็บผล แล้วออกเซิร์ฟได้เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคนต่อมากันเลยดีกว่าไป มาครับผมมาถึงคนที่สองผู้โชคดีคนที่สองนะครับผมจะเลือกเป็นเกาะตกปลาแล้วกันนะครับผมจะเลือกเป็นผล เดี๋ยวเมื่อกี้นะครับผมต้องขอขอบคุณผลพิษจากทอสก่อนนะครับทอส MVP หรือว่ามิวนะครับคนนี้นะคนนี้เขาได้ให้มานะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ให้ผลพิษกับโอเปมาแจกในตอนไลฟ์นะครับโอเปได้แจกตอนไลฟ์ไปแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อนผลสักแป๊บหนึ่งผมเอาเป็นของ ผลทรายแล้วกัน ผลทรายนี่ได้มาจากน้องคนนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้น้องคนนี้นะครับผลทรายนะครับ จากน้องคนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ คือเข้าเซิร์ฟไปแล้วน้องเขาก็ให้มาเลยนะครับขอบคุณมากนะเดี๋ยวผมจะซ่อนผลก่อนนะครับผมจะซ่อนผลไว้ตรงไหนดีเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมหาที่เนียนๆซ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเรียกน้องเข้ามานะครับเดี๋ยวผมหาที่เนียนๆแป๊บปึ๊บ ตรงไหนเนียนสุดวะ ตรงไหนเนียนสุดวะอ่ะตรงนี้น่าจะเนียนสุดครับผมอ่ะผมโยนซ่อนไว้แล้วนะตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปเรียกน้องเขามาหาแป๊บนึงนะครับผม มาครับน้องคนที่สองเป็นน้องมาสเตอร์ นะครับผมเดี๋ยวผมจะพิมพ์ go ให้น้องเขาหาเลยแล้วกันนะครับผมอยู่ตรงนู้นนะหาเลย หาเลยหาเลยหาเลย น้องเขาจะเคลือบหากิ๊ทำไมวะ เฮ้ยจะไล่ทีละต้นไม้เลยเหรอไล่ทีละต้นไม้เลยเหรอ เดี๋ยวใบให้หน่อยไม่อยู่ในต้นไม้หรอก ไม่อยู่ในต้นไม้หรอกเออไม่อยู่ในต้นไม้หรอก ป้าหรือไงเราต้นในต้นไม้อะยากเหลือเกิน นะเดินวนหาเลยนู่นนะครับผลยังอยู่ตรงนู้นอยู่นะครับนี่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 แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นแล้ว เหมือนน้องเขาจะเห็นแล้วเฮ้ย <laughs> นี่ไงเรียบร้อยน้องเขาเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาถ่ายรูปมาถ่ายรูป มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคนที่สามกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ มาครับผมเดี๋ยวผมจะแจกน้องพวกนี้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้นะครับผลสโนว์น้องเขาไม่มีกระเป๋าน้องเขาก็เลยไม่ได้เอานะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณผล แรงโน้มถ่วงจาก TJ ด้วยนะครับคือเขาให้มานะครับผมน้องคนนี้นะโอเคครับเดี๋ยวผมพิมพ์โกไปเลยนะครับโอเคไป ไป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  ไปเลยไปเลยนะครับ เหมือนจะมีคนพุ่งไปตรงนู้นอ่ะ เหมือนจะมีคนพุ่งไปตรงโจรสามตัวนะครับผม มีใครไม่มีใครไปหาเกาะบ้านเล็กเลยเหรอน่ะเกาะนู้นน่ะผลหิมะอยู่ตรงนู้นนะไอ้หนุ่ม ผลหิมะอยู่ตรงนู้นนะครับผลหิมะอยู่ตรงเกาะนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะผลหิมะอยู่ตรงเกาะนู้นนะครับผมเนี่ยเกาะเนี้ยเกาะสามตัวนะครับ เกาะต้นสามต้นนะครับแล้วก็เกาะตรงนู้นนะครับ มีกราวิตี้อยู่นะครับตรงนู้นนะตรงที่ผมเมาส์ผมชี้อยู่นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวดูนะครับว่าน้องเขาจะหากันเจอหรือเปล่านะครับผม ไม่มีใครหาเลยเหรอเฮ้ยหายไปไหนหมดวะ หายไปไหนหมดวะ เฮ้ย S300 S300 ไม่ซ่อนตรงนั้นหรอกไอ้หนุ่ม มัน S300 จะเจอแล้วนะครับ S300 จะเจอแล้วเจอไหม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 เอ้าเฮ้ยมันเดินเลยไอ S300 เดินเลย X300 เดินเลยวะ เดินเลยกันไปแล้ว เดินเลยกันไปแล้ว เดินเลยกันไปแล้วไม่มีใครหาเกาะสามต้นจริงๆเหรอ เออไม่มีใครหาเกาะสามต้นนี้ไงเหรอเดี๋ยวผมคำใบ้ สามตัว เอ้ยสามต้น เออเนี่ยใบ้ง่ายๆเลยคำใบ้สามต้นเนี่ยอ่ะ มาดูนะว่ามีใครจะพุ่งไปเกาะสามต้นหรือเปล่านะครับผม มีใครจะพุ่งไปเกาะต้นไม้สามต้นหรือเปล่านะครับ เกาะสามต้นยังไม่มีใครเยื่อนขยับเลยนะครับผม เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอน้องเข้ามานะครับผมเกาะสามต้นเนี่ยเกาะสามต้นเอ้ยไปหาเกาะนู้นทำไมมันอยู่เกาะสามต้นเอามาแล้วมีคนมาแล้วมีคนพุ่งมาแล้ว S300เจอผลตัวเอง <laughs> S300เจอผลตัวเอง <laughs> ไอ้ห่า เอ้ย ไอ้ห่ำเอ้ยเจอผลตัวเองซะงั้นเจอผลตัวเองซะงั้น ครับเดี๋ยวผมจะให้คำใบ้อันหนึ่งนะ คำใบ้ที่สอง สามตัว <laughs> สามกล่อง เฮ้ยเหมือนมีคนจะเจอเหมือนมีคนจะโตไม่เหมือนคนจะเจอเหมือนครับเฮ้อเดี๋ยวมาแล้ว ใครได้วะ ฟิวได้นะครับสามตัว เอ้ยเก็บไม่ได้เหรออ้าวเรียบร้อยใครได้S300เป็นคนได้นะครับผม S300 ได้ทั้งหิมะแต่ว่า S300 น่าจะให้คนที่ชื่อฟิวนะครับผม นี่ครับผมก็แบ่งกันนะครับผมS300 ก็ได้ผลของตัวเองนะ แล้วก็ฟิวก็ได้ผลเป็นของกาวิตี้นะครับต้องขอบคุณผลที่ให้มาในวันนี้กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ช่อง DeWW X300 ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง DeWW X300 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืมเข้า Discord กันนะครับผม